สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ รอผม นานเลยหรือเปล่าครับ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ อยากจะเห็นผมแล้วหรือยังครับ <laughs> งั้น ผมต้องทำยังไงดีครับ <laughs> สวัสดีนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เห็นว่ามีคนอยากเจอผมบ่อยๆ ผมก็เลย ต้องปรากฏตัวออกมาอย่างช่วยไม่ได้เลยครับ สวัสดีนะครับทุกคน ผม LUCENO ครับ สวัสดีครับ คิดถึงผมเหรอ อยากให้ผมเข้ามาใกล้ๆไหม ใกล้กว่านี้ยังได้เลยนะครับ <laughs> ครับ แต่งครับ วันไหนดีครับ คืนนี้เลยดีไหมครับ <laughs> เดี๋ยว ผมจะไปหาใบสมรสแล้วก็ มาแต่งกันเลยนะครับ <laughs> พี่โน่ครับกระต่ายนอกโลกอร่อยไหม ผมเองก็ไม่เคยชิมเหมือนกันครับ ลองมาชิมผม ดูก่อนไหมล่ะครับ <laughs> ไม่รู้ทุกคนจะชอบผู้ชายเหนือไหมนะครับ แต่ผมก็จะเหนือฟ้าไปอีก และผมก็อยู่เหนือคุณได้เหมือนกันนะ หรือจะอยู่ใต้คุณก็ยังได้